Meta News ครบสดทุกข่าว น้ำหวานพัสวี ทุ่มงบกว่า 100 ล้าน เปิดตัวผลิตภัณฑ์โนโตมิ คว้าอิงฟ้าพรีเซนเตอร์อกใหญ่อะไรก็มั่นโนโตมิอกฟูดูฟิต น้ำหวานพัสวีและคุณสรรพสิริ เชาว์วาณิชย์นั่งแท่นบริหารภายใต้บริษัทเมโก้คอร์ปอเรชั่นจำกัดทุ่มงบกว่า 100 ล้าน เปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโนโตมิ ตัวช่วยสำหรับผู้หญิงยุคใหม่สวยอย่างมั่นใจ พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์สาวสวยเซ็กซี่ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 เจ้าของแฮชแท็กอิงฟ้ามหาชน
แบบเห็นถึงความเหมาะสมว่าแบบเฮ้ยต้องเป็นเราเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยในการเป็นพรีเซนเตอร์เขินค่ะ เพราะว่ามันแบบ ก็แต่ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ challenge แบบท้าทายเหมือนกันค่ะ ซึ่งเราก็พยายามจะทำให้ภาพมันออกดูมาแบบให้มันดูเป็น comedy แบบตลกตลกอะไรเงี้ยแต่ว่าก็แฝงไปด้วยแบบเฮ้ยมันก็มีความเป็นโนโตมิสูงมากๆ แล้วก็มีความเป็นเราสูงมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นท่าง่ายๆที่สามารถเต้นตามกันได้ แล้วก็มันบ่งบอกถึงแบบความมั่นใจ เป็นแบบเป็นตัวโตโนมิเลยก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นหน้าอกหรือว่าจะเป็นช่วงแบบของผู้หญิงอะไรเงี้ยก็คือเราแบบสามารถแบบบอกผ่านทางท่าเต้นได้อะไรเงี้ยค่ะ
อย่างตัวเรามีโอกาสได้ใส่เองแล้วได้รับประทานเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ อุ้ยก็ประมาณ จริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าทานผลิตภัณฑ์อะไรแบบนี้มากๆ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแบบการบำรุงภายในอะไรเงี้ยค่ะ ก็ลองทานดูครั้งแรกไม่แพ้เอ้ยมันไม่แพ้ แล้วก็พอทานไปเรื่อยๆก็คือหน้าอกเริ่มกระชับมากขึ้น แล้วก็ปัญหาต่างๆ ของผู้หญิงที่เป็นระบบภายในอะไรเงี้ยมันค่อนข้างแบบดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นแล้วยิ่งทานต่อเนื่องก็คือแบบดีเลยใช่ค่ะแล้วก็ช่วยปรับฮอร์โมนข้างในเราให้มันแบบสมดุลมากขึ้นด้วยปรับฮอร์โมนอ่ะบางคนก็มันหนูว่ามันแล้วแต่ร่างกายของแต่ละคนด้วยค่ะบางคนอาจจะกระชับมากขึ้นเต่งตึงมากขึ้นก็เลยทำให้ดูแบบหน้าอกใหญ่มากขึ้น จริงๆอะเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกแล้วค่ะกล่องแรกก็คือเริ่มที่จะเหมือนแบบฟูมากขึ้นตามไอ้นี่เลยค่ะอกฟูดูฟิตใช่ค่ะมีค่ะเพื่อนๆก็ชอบอะไรเงี้ยน้องๆก็ชอบที่ได้ทานกันอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าช่วงหลังๆคือพวกหนูพักผ่อนกันน้อยมาก เราก็อยากแบบได้ผลิตภัณฑ์อะไรที่แบบเข้าไปดูแลข้างในอะไรเงี้ยค่ะก็เขาช่วยเรื่องนี้ด้วยค่ะ คนที่สำหรับนอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ยก็ช่วยได้เหมือนกัน <laughs> มองอย่างอื่นก็ได้ค่ะไม่ว่า มองอย่างอื่นก็ได้ไม่ติดไม่ติด <laughs> ก็อยากจะฝากโนโตมินะคะ ไว้กับทุกคนเลย เพราะว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่แต่ละตัวพรีเซนเตอร์กว่าเราจะรับอะเราก็คัดแล้วคัดอีกเช่นเดียวกันค่ะ มีหลากหลายแบรนด์ที่ติดต่อเข้ามาแต่ว่าเราเลือกแบรนด์นี้เพราะว่าเราได้ลองทานแล้วก็เห็นผลเองแล้วนะคะ ก็คือครบจบทุกปัญหาของผู้หญิงเลยก็คือโนโตมิค่ะอยากให้ลองดูอกฟูดูฟิตจริง ๆ ค่ะ
Meta News ครบสดทุกข่าว